สนับสนุนรายการโดย บริษัทศรีราชาฮาร์เบอร์จำกัดมหาชน
เอาละค่ะกลับมาดูดัชนีหุ้นไทยล่าสุดบวกไป สี่จุดสองเก้า จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบจุดเก้าแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท และเราจะไปพูดคุยกับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยค่ะ รองกรรมการผู้จัดการบล.เอ เอส แอล ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนาฤดีท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้เราก็ปรับตัวบวกจริงๆต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ถึงจะบวกไป ศูนย์จุดห้าเก้าจุด
อืม
แล้ววันนี้มาบวกอีกต่อล่าสุดนี้บวกไป
อืม
สี่จุดสองเก้า จุดนะคะ หลังรับรู้ประเด็นความคืบหน้าต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มระยะสั้น
อืม
โดยเฉพาะวันนี้และจากนี้ไประยะสั้นๆจะไปอย่างไรต่อคะคุณธวัชชัย
ก็ยังมองภาพของการแกว่งตัวอยู่นะ
ค่ะ
คือยังยังแกว่งตัวลักษณะลงซื้อขึ้นขายไปเรื่อยๆอยู่ก่อน
ค่ะ
นะครับจนกว่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนทางด้านการเมือง
อืม
หรือแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆทั้งหมด
ค่ะ
นะครับยังยังเป็นภาพนี้อยู่
อืม
นะครับจะสังเกตได้ว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดที่ซึมลงมาก็เพราะว่าสาเหตุก็การเมืองอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องอื่นเลยนะ
อืมค่ะ
การเมืองกับเศรษฐกิจล้วนๆเลย แล้วก
อืม็
ความ ความความที่ เราเองเนี่ยเอ่อเกิดความกังวลใจ
ค่ะ
นะครับว่ามันจะไปต่อไม่ได้
อืม
มันก็เลยทำให้ ตลาดเนี่ยถูกขายออกมาโดยเฉพาะทางด้านนักลงทุนต่างชาติ
ค่ะ
คือเป็นเรื่องปกติธรรมดามากเลยนะที่ต่างชาติมาลงทุนปุ๊บเนี่ยสถานการณ์เดียวหรือว่าสิ่งเดียว factor เดียวที่เขาอยากจะมองเห็น
ค่ะ
เสถียรภาพทางการเมือง
อืม ค่ะ
เพราะเสถียรภาพทางการเมืองดีโดดเด่นนะเขาเฉยๆเลยนะเขาไม่ได้กังวลใจอะไรมากมายนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
อืมมันก็เป็นเป็นเป็นภาพนี้แหละอืม
อืมค่ะแต่ว่าก็ดูเหมือนสถานการณ์การเมืองนะคะอ่ะอย่างเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวก็จะ ให้มีการส่งหลักฐานพยานเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวจะไปนัดพิจารณากันอีกครั้งในวันที่ สิบแปด มิถุนายนซึ่งก็ถือว่าถึงจะผ่านวันดีเดย์เมื่อวานนี้มาแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามต่อเพราะฉะนั้นถือว่าตลาดหุ้นไทยถึงจะ rebound กลับขึ้นมาได้แต่ว่าก็น่าจะอยู่ในกรอบจำกัดใช่ไหมคะคุณธวัชชัย
อยู่ในกรอบจำกัดใช่ใช่อยู่ในกรอบจำกัดยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้องรีบร้อนขึ้นอะไรมากมายนะเพราะว่า อย่างกรณีของการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องดูว่า เราก็แบ่งเป็นอย่าง อย่างอย่าง overhang ต่อไปอะ
อืม
ไปจน week หน้าเลย
ค่ะ
โดยในวันที่สิบแปดก็จะเป็นวันที่ น่าจะมีอะไรออกมาให้เห็นความชัดเจน
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือคือคือก็ต้องดูกันด้วยนะครับอย่างอย่างศาลสั่งให้กกตเนี่ยยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐาน
ค่ะ
เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
ภายในวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดก็พิจารณากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คดีขาดคุณสมบัติของ เกี่ยวกับคุณสมบัติของคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ ก็สั่งให้สวสี่สิบคนยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานภายในวันที่สิบเจ็ดอีก
อืม
คือสวสี่สิบคนเนี่ย เป็นโจทย์ถูกไหม
ค่ะ
อืมก็ต้องดูกันต่อไปอย่างคดีเลือกตั้งสวเนี่ย ว่าจะขัด เอ่อขัดรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาเอ่อซึ่งซึ่งการได้มาซึ่งสวเนี่ย
ค่ะ
ในปีหกหนึ่งเนี่ยสี่มาตราเนี่ยขัดแย้งรัฐธรรมนูญหรือไม่อันนี้อันนี้ก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของคุณทักษิณ
อืม
ก็ต้องรอดูกันต่อไป
อืม ค่ะ
ระหว่างมหนึ่งถึงสองเนี่ย ก็จะเป็นยังไงกันบ้างว่าจะได้จะจะจะมีเคสอะไรเกิดขึ้นที่เป็น จุดเริ่มต้นหรือจุดเริ่มต้นที่เป็นพัฒนาการได้หรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไป
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่ามหนึ่งถึงสองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มัน มันมีมันมีอีกแบบหนึ่งอะแต่เคสนี้ก็คือก็คาดว่าน่าจะได้ประกันตัวนะเราก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าสี่ประเด็นเนี่ย
ค่ะ
สี่ประเด็นนี้ การเมืองหรือไม่การเมือง อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ต้องทิ้งรอช่วงไปจนถึงวันที่สิบแปดเพราะงั้นช่วงนี้มันก็จะแกว่งไซด์เวย์ผันผวนเล่นลงซื้อขึ้นขายกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆยังไม่ได้มีภาพอะไรที่
อืม
ที่ชัดเจนมากนะแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในส่วน
เนาะ
ค่ะ ปัจจัยต่างประเทศเองก็เรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยเราก็ทราบแล้วของเฟดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็คงอัตราดอกเบี้ยอันนี้ตามคาดแต่ว่า dot plot นะคะ ปรับลงมาเหลือ หนึ่ง ครั้งเพียงแค่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ลง หนึ่ง ครั้ง ตรงนี้มองว่ามีนัยยะต่อตลาดมากไหมคะ
เรื่องของเฟดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะครับก็ ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วที่เขาคงอัตราดอกเบี้ยไว้
ค่ะ
นะครับก็ พอดอทพอตออกมาปุ๊บเนี่ยก็เลยเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวที่ว่าจะมีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับของเดิมก็คือสามครั้ง
ค่ะ
นะครับนะฮะสี่ครั้งก็ว่ากันไป นะฮะเพราะเพราะว่า
ค่ะ
เฟดคงประมาณการขยายตัว จี ดี พี ในปีหกเจ็ดเขาบวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ปีหกแปดเติบโตไปอีก สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ปีหกเก้าอีก สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแต่ก็ปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยระยะยาวไปอยู่ในระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะครับนะก็ก็ก็เป็นอย่างนี้ไป อันนี้การปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยระยะยาวสู่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะของเก่ามันอยู่ใน สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นดอทพอตมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็มีตัวเลข
ค่ะ
ซี พี ไอ ออกมาก็ดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้อีก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ headline ซี พี ไอ บวก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อีกอะ
อืม
นะครับแต่ก็ต่ำกว่าที่คาดการณ์กันมา
ค่ะ
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะชะลอตัวจากเดือนก่อนหน้านี้ นะฮะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ต้องก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
อืมค่ะอ่าแต่ว่าถ้ากลับมาดูกนง.บ้านเราก็คงอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าถ้าดูในส่วนของเหตุผลหรือเข้าไปดูในการแถลงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็ดูเหมือนว่า
นะฮะ อืม
เรื่องของเงินเฟ้อเองเนี่ยแล้วก็กนง.เองก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงของเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยของไทยเราเนี่ยก็น่าจะคู่ขนานไปกับในส่วนของสหรัฐด้วยหรือเปล่าคะ
กนง.กับเฟดเนี่ยทำนโยบายใกล้เคียงกันนะ
ค่ะ
พฤติกรรมก็ใกล้เคียงกัน
อืมค่ะ
คราวนี้เราต้องมามุมมองมุมมองว่าหนี้ภาคครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าลดอัตราดอกเบี้ยมันจะช่วยเขาไหม
อืม ค่ะ
คือช่วยอ่ะช่วย
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่าล่ะ
อืมค่ะ
ถ้าเราลดกระตุ้นเศรษฐกิจไหม
อืม
แล้วหนี้ภาคครัวเรือนมันก็ยังอยู่ระดับสูงนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะฮะมันก็เลยต้องต้องแก้ตรงไหนล่ะหนี้ภาคครัวเรือนนะ
อืม
ต้องปรับที่โครงสร้างหรือเปล่า
อืม
และการเข้าถึงสินเชื่อของ เอส เอ็ม อี เนี่ย มันก็ต้องแก้ไขปัญหาตรงไหนที่ที่ตรงจุดอย่างเช่นมาตรการค้ำประกันสินเชื่อ นะครับพัฒนาการของเศรษฐกิจหรือเปล่า
ค่ะ
เอส เอ็ม อี กับกับพัฒนาการเศรษฐกิจหรือว่าการเติบโตภาวะเศรษฐกิจมันไปด้วยกันไหม
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะฮะส่วนการส่งออกของเราเองเนี่ยนำเข้าส่งออกเองเนี่ย มันจะเห็นได้ว่าสินค้าของจีนเนี่ยทะลักเข้ามาเยอะ
อืม
เราส่งออกได้ลำบากนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเราส่งออกได้ลำบาก
อืม
แล้วก็สินค้าจีนก็เข้ามาเพราะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันจะสกัดกั้นหรือเปล่าอันนี้เป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างทั้งนั้นเลย
อืมค่ะ
นะครับ นะฮะ
อืม
นะภาคการส่งออกเนี่ยแล้วก็มาตรการภาครัฐมันจะต้องไปด้วยกันไหม
อืม
ถูกไหมฮะลดอัตราดอกเบี้ยทำให้การส่งออกดีขึ้นหรือเปล่าค่าเงินบาทจะอ่อนค่าหรือเปล่า
อืม
อ่าถูกไหมเพราะงั้น
ค่ะ
นโยบายของกนง.เองเนี่ยต้องการที่จะรักษาเสถียรภาพ ในเรื่องราวของ เอ่อค่าเงินด้วยนะ
ค่าเงินค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะถ้าค่าเงินบาทยิ่งลดอัตราดอกเบี้ยค่าเงินบาทอ่อนค่าไปเยอะๆมากเข้ามันก็ ก็มีประเด็นนะเพราะงั้นมันก็ต้องดูกันด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ นะฮะอาจจะส่งผลให้เงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะถีบตัวสูงขึ้นหรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไปด้วย
ค่ะ
แต่แต่ก็มีสิ่งที่ดีเนาะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เอ่อ เรื่องราวการประเมิน
อืม
ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็ยัง แบงก์ชาติเองคาดการณ์ จี ดี พี ไตรมาสสองยังโตได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ไตรมาสสามน่าจะโต สามเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสี่โต สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
คือเขาคาดการณ์อย่างนี้เป็นการชี้นำขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ทั้งปีเนี่ย จี ดี พี มีโอกาสคือเป้าเขาอยู่ที่ สองจุดหก
ค่ะ
แต่เขาบอกว่า จี ดี พี เนี่ยอาจจะขายขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายของรัฐบาลหากมีการเร่งเบิกจ่ายงบ
ค่ะ
แล้วก็มาตรการดิจิทัลวอลเล็ตตรงไปตามไทม์ไลน์ เพราะงั้นเบิกงบกับกับดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
อืม
มันไปบวกอีก ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าเยอะนะ
ค่ะ อืม
เขาก็ชี้ประเด็นไง
ค่ะ
ชี้ประเด็นว่าเออมันจะน่าจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นไปอย่างนี้เนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ก็อย่างน้อยเนี่ยนะคะ ก็ถ้าดูแล้วเนี่ย หกต่อหนึ่งเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันสอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อที่ปรับดีขึ้นน่ะนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าในปีนี้โอกาสการลดอัตราดอกเบี้ยในบ้านเราเนี่ย
อือฮึ
จะเป็นอย่างไรต่อไปใช่ไหมคะคุณตะวันถ้างั้นกลับมาดูนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่ากลยุทธ์การลงทุนลงซื้อขึ้นขายเนี่ยนะคะ ระยะสั้นๆ เทรดสั้นๆเนี่ยนะคะ มองกลุ่มไหนดีตัวไหนดีคะช่วงนี้
อย่างประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ที่เราคุยกันเรื่องสี่สี่ประเด็นเนี่ย
ค่ะ
เราก็เน้นในเรื่องกลุ่มของ global pay
ค่ะ
นะครับนะฮะก็จะเป็นพวกของกลุ่มอาหารสัตว์อย่างแล้วก็อาหารทั่วๆไปโดยเช่น
ค่ะ
ไอ ที ซี ที ยู เอ เอ ไอ ไทยฟู้ดกรุ๊ป ฮาน่า เดลต้า เอส ซี ไอ แต่ฮาน่า เดลต้านี่ขึ้นมาแรงแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อส่วนเรื่องกนง.คงอัตราดอกเบี้ยก็น่าจะเป็นผลดีต่อกลุ่มการเงินและก็ประกันอย่างเช่นทางด้านแบงก์กรุงเทพ เคแบงก์
อืม
ก็ทีนะแบงก์กรุงเทพกรุงไทยแบงก์ทิสโก้
ค่ะ
ทีแคป ทีแคปนี่ก็ถือว่าถูกอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ทีแคปนี่ราคาถูก <laughs> ร่วงลงมาจากสี่สิบเก้า เกือบเกือบห้าสิบนี่ร่วงมาสี่สิบหกเจ็ดห้าเลย
ค่ะ
แล้วก็บราบราก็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 ร่วงลงมาพอสมควร
ค่ะ
นะฮะ
อ่า ก็ระยะสั้นๆนี่ก็มองกลุ่มธนาคารนะคะ เอาละค่ะ
แล้วก็กลุ่ม Global Play ครับโอเคนะครับ
อ่าได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ กลับมาดูนะคะ สำหรับดัชนีหุ้นไทยนะคะ ล่าสุดก็บวกไป สี่จุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ จุด มูลค่าการซื้อขาย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ มาดูห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุด อันดับที่หนึ่ง เดลต้านะคะ บวกขึ้นมาบาทห้าสิบ อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบ อันดับที่สอง เอส ที เอ ค่ะ ก็บวกขึ้นมา ห้าสิบสตางค์ที่ ยี่สิบสามบาทสามสิบ อันดับที่สาม เอ โอ ที นะคะ บวกขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ที่ ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ อันดับที่สี่ ซี พี ออล ค่ะ ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ที่ ห้าสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ และอันดับที่ห้า เค ซี อี ค่ะ บวกขึ้นมาบาท ยี่สิบห้า อยู่ที่ สี่สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์นะคะ วันนี้ก็ rebound ปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามถึงแม้ว่าจะบวกได้อย่างที่คุยกับคุณธวัชชัยนะคะ ก็บวกได้ก็ยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัว เพราะว่าเรายังรอปัจจัยการเมืองนะคะ ที่จะเลื่อนออกไปก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายน ซึ่งก็จะเป็นคดีสำคัญสำคัญก็จะไปอยู่ที่วันนั้นนะคะ สิบแปด มิถุนายน เพราะฉะนั้นดัชนีหรือเซ็ตก็ยังถูกกดดันโดยปัจจัยการเมืองในระยะสั้นๆนี้อยู่ค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับรายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ